สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะพามาทำโปรแกรมจองตั๋วรถนะคะ โดยใช้เครื่องมือ dataGridView เข้ามาช่วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราไปไฟล์แล้วก็ New Project ขึ้นมานะคะ แล้วให้เราตั้งชื่อค่ะ โปรแกรมจองตั๋วรถนะคะ แล้วก็โอเคไปค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรามาออกแบบฟอร์มของเราก่อนนะคะ ให้เรามาตั้งตรงนี้นะคะ Start Position นะคะ เป็น Center Screen นะคะ แล้วก็ให้เราออกแบบไปที่ Toolbox นะคะ ไปเลือกเอา Label นะคะ อันนี้ของเราจะเป็นชื่อบริษัทนะคะ ให้เราไปเอา Label มา 4 อันนะคะ อันที่ 2 ของเราจะเอาเป็นราคาตั๋วนะคะ ก็คือราคาตั๋วรถของเรา อันที่ 3 เราจะเอาเป็นกำหนดเดินทาง แล้วก็อันที่ 4 เราจะเอาเป็นเวลานะคะ พอได้ลาเบล 4 อันแล้วใช่ไหมคะ ให้เราไปที่ Toolbox นะคะ ไปเอา Text Box นะคะ ให้เราเอา Text Box มา 2 อันนะคะ 2 กล่อง เอามาไว้ที่ชื่อบริษัทแล้วก็ราคาตั๋วนะคะ แล้วก็ปรับขนาดตามความเหมาะสม พอได้แบบนี้ แล้วก็ส่วนกำหนดเดินทางให้เราไปเอา Date Time Picker นะคะ เนี่ยค่ะ Date Time Picker ที่เราเอานี้มานะคะ มันก็จะสามารถแบบเลือกวันเวลาได้นะคะ แล้วส่วนเวลาให้เราไปเอา Combo Box นะคะ อันนี้เอามา 1 อัน แล้วหลังจากนั้น ปุ่มบันทึกนะคะ ไปเอาบัตทอนมาค่ะ เอาเป็นใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เรามาเปลี่ยนชื่อค่ะ เป็นบันทึกข้อมูล แล้วก็มาปรับขนาดฟอนต์นะคะ ให้มันเหมาะสม เอาประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เราลองรันดู เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้น ส่วนตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นให้เราสามารถเลือกวันเวลาได้นะคะ แล้วก็ปิดไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เรามากำหนดเวลาตารางเดินรถนะคะ เข้ามาตรงนี้ เราจะสมมุติว่าเป็นเวลารอบแรก 6 โมงเช้า 6:45หลังจาก 6:45 เราจะเอาเป็นรอบบ่ายเลย ก็จะเป็น 5:30 แล้วก็จะเป็น 1 ทุ่ม 20รอบสุดท้ายเราจะเป็น 2 ทุ่ม 10 แล้วก็โอเคไปนะคะ หลังจากนั้นให้เราลองรันดูนะคะ มันก็จะขึ้นตรงนี้ที่เรากรอกเวลาไปให้เราเลือกได้นะคะ แล้วก็ปิดไปก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เรามาดับเบิลคลิกที่ว่างๆเนี่ยค่ะ แล้วให้เราพิมพ์ไปว่า combo box 1 combo box 1 dot text นะคะ dot text แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ฟันหนูคำว่าเลือกเวลา แล้วก็ฟันหนูอีกอันค่ะ แล้วก็เซฟนะคะ แล้วก็ลองรันดู แล้วทีนี้นะคะ มันก็จะขึ้นตรงนี้คำว่าเลือกเวลานะคะ เนี่ยค่ะ ปิดไปก่อนจ้า หลังจากนั้นให้เราไปที่ฟอร์ม 1 ของเราอันนี้หน้าดีไซน์ ให้เราไปที่ Toolbox แล้วไปหา dataGridView นะคะ ไอเครื่องมือ dataGridView อยู่ไหนเอ่ย อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ลากมาเลย แล้วก็ปรับขนาดนิดนึง อันนี้นะคะ เครื่องมือ dataGridView ก็คือมันสามารถเอาไว้แสดงผลนะคะ เราจะสร้างคอลัมน์ทั้งหมด 4 คอลัมน์นะคะ ก็คือของเราอ่ะมันมี 4 คอลัมน์อันนี้ เราก็จะทำให้คอลัมน์ใน dataGridView ของเราอ่ะมันมี 4 คอลัมน์ตามข้อมูลของเราข้างบน แล้วให้เรามาสร้างตัวแปรนะคะ กลับมาที่ฟอร์ม 1 ตรงนี้ ตรงบรรทัดที่ 2 เนี่ยค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า dim ตัวแปรของเราเราจะตั้งกำหนดเป็น dt นะคะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ new for new แล้วก็ใส่คำว่า data table แล้วหลังจากนั้นให้เรามาที่เลือกเวลา อันตรงนี้นะคะ หลังสุด แล้วก็ enter ลงมาค่ะ มาตรงบรรทัดนี้ ให้เราใส่คำว่า dt column column นะคะ แล้วก็ dot แล้วก็ วงเล็บเปิดนะคะ แล้วก็ใส่ฟันหนูนะคะ ชื่อบริษัท แล้วก็ฟันหนู แล้วก็ วงเล็บปิดนะคะ แล้วให้เรา copy นะคะ เนี่ยค่ะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V วางมาเลยนะคะ ให้มันครบ4อัน หลังจากนั้นให้เรามาเปลี่ยนตรงเนี้ย ตรงที่ในวงเล็บเนี่ย ตามของเราอ่ะ อันที่2ของเราก็จะเป็นราคาตั๋ว แล้วอันที่3ของเราจะเป็น กำหนดเดินทาง แล้วอันที่4ใช่ไหม ก็จะเป็นเวลาอันสุดท้าย แล้วก็ enter ลงมานะคะ แล้วบรรทัดนี้ให้เราใส่คำว่า dataGridView data grid view 1 dot data source แล้วก็เท่ากับ dt แล้วหลังจากนั้นให้เราเซฟนะคะ แล้วก็ลองรันดู เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันก็จะขึ้น คอลัมน์ของเราว่าเราใส่อะไรไปบ้าง ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาทำปุ่มบันทึกนะคะ ดับเบิลคลิกไปที่ปุ่มบันทึกตรงนี้นะคะ แล้วให้เราพิมพ์คำว่า dt dot row ที่เราใช้ dot row ก็เพื่อเป็นการบันทึกทีละคอลัมน์นะคะ แล้วก็ add แล้วก็วงเล็บเปิด แล้วเป็น text box 1 text box 1 dot text แล้วก็ใส่ลูกน้ำไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็น text box 2 dot text เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ลูกน้ำไป แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น date time date time picker 1 dot text นะคะ แล้วก็ลูกน้ำ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็น combo 1 dot text หลังจากนั้นก็ใส่วงเล็บปิดไปเลยนะคะ แล้วก็ให้ทำการบันทึก แล้วก็ลองรันดูนะคะ เราจะมาลองทดลองใช้ดูนะคะว่ามันใช้ได้ไหม ให้เราใส่ชื่อบริษัทไป สมมุติว่าเราจะใส่คำว่านครชัยแอร์ นครชัย แอร์ แล้วราคาตั๋วก็จะใส่ 800 แล้วตรงนี้กำหนดเดินทางนะคะ ก็จะใส่เป็น วันที่ 17 แล้วกัน แล้วเลือกเวลาเอาเป็น 5:30 แล้วบันทึกดูนะคะ มันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะคะ เนี่ยข้อมูลที่เราบันทึก ขอบคุณค่ะ